สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ ยายกายบ้านทุ่งเนาะค่ะ สิมาเฮ็ด กะทิแตงไทยนะคะกะทิแตงไทยนะคะ แตงไทยนี่ก็จะซื้อเอานะคะซื้อเอานะคะได้มาลูกหนึ่ง สองลูกน้อยๆนะคะลูกบ่ใหญ่ค่ะ ค่ะซื้อเอาก็มี คนมาขายเนาะค่ะบ้านในหมู่บ้านนี่แหละค่ะซื้อเอานำเพิ่นค่ะ ได้มาค่ะ ค่ะสิเฮ็ดกะทิแตงไทยนะคะมื้อนี้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเนาะค่ะก็สิเอาแตงนี่มาล้างก่อนเนาะค่ะ ล้างก่อนล้างแตงก่อนเนาะค่ะ ทำความสะอาดเนาะค่ะแตงจะล้างที่เดียวให้มัน แล้วไปเลยเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้ เปื้อนลูกเปื้อน ดินเนาะค่ะ ค่ะล้างแตงค่ะ ค่ะล้างแตงขึ้นมาแล้วเนาะค่ะก็สิปอกเปลือกเนาะค่ะ ค่ะ วิธีปอกเปลือกแตงเนาะค่ะ ตัดหัวออกไปค่ะ ตัดหัวตัดท้ายเนาะค่ะ ผ่าค่ะ ผ่าครึ่งค่ะ ค่ะ แตงก็สุกดีอยู่เนาะค่ะ ผ่าครึ่งไปเลยค่ะ ค่ะผ่าแตงไปแล้วเนาะค่ะก็สิเอาเม็ดออกเนาะค่ะ ขูดใส่ออกค่ะ ขูดเม็ดขูดใส่ค่ะ ไส้ออกให้หมดค่ะ ปอกเปลือกค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยน้ำเลยก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ตัดไปเลยก็ได้ ค่ะ ค่ะปอกแตงไทยก็แล้วแล้วเนาะค่ะแล้วแล้วค่ะก็สิพักไว้นี่ก่อนเนาะค่ะพักไว้ก่อนเนาะค่ะบัดทีนี้ก็สิไปเฮ็ดน้ำ กะทิเนาะค่ะกะทิค่ะ กะทิ ไปค่ะไปเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าบ่อยากเอาไว้แบบนี้ก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเพราะเรา นั่นก็สิแซ่บหวานเย็นดีเนาะค่ะ ทำน้ำกะทิก่อนเนาะค่ะ กะทิค่ะ ไปสิไป ทำน้ำกะทิเชื่อมกะทินะคะ จ้ะกะทิก็จะใส่กะทิหนึ่งกล่องนะคะกะทิหนึ่งกล่องแล้วก็ น้ำหนึ่งกล่องเนาะค่ะน้ำนี่ก็จะใส่กะทิ ใส่ในกล่องกะทินะคะ ค่ะกะทิหนึ่งกล่องน้ำหนึ่งกล่องเนาะค่ะ ค่ะตั้งลงไปค่ะตั้งหม้อ กะทินะคะ เคี่ยวกะทินะคะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่ก็จะเป็นน้ำตาล มะพร้าวเนาะค่ะน้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าดีถ้าน้ำตาลปี๊บนี่จะดีเลยเนาะค่ะน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ เกลือค่ะ หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเกลือ เพื่อที่ทำ ตัดเข้มเนาะค่ะตัดเข้ม ค่ะคนให้น้ำตาล กับเกลือเนาะค่ะละลายเนาะค่ะ ก็ถือบ่เฮ็ดให้ถึงกับ ว่าน้ำตาลเอ้ยกะทิแตกมันเนาะค่ะเพราะว่า บ่ชอบกะทิแตกมันค่ะ หม้อกำลังร้อนก็ใส่ลงไปค่ะใบเตยนะคะ เพิ่มความหอม หอมหวานนะคะแซ่บค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้ำตาลกับเกลือนะคะละลายเนาะค่ะ น้ำตาลกับเกลือละลายแล้วก็ใส่ได้นะคะ ก็ใส่เตาถ่านคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็เตาถ่านค่ะ ค่ะคือเก่าค่ะ หอมแล้วค่ะหอมใบเตยหอม แล้วก็สิ นี่ค่ะหอมขนาดใบเตย น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ ค่ะ ละลายแล้วค่ะใส่ได้แล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้ว กะทิเราก็จะออกมาน้ำสีแบบนี้เลยเนาะค่ะนี่ค่ะถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะน้ำตาลปี๊บนะก็สี แบบสีนวลๆเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ค่ะมีน้ำตาลมะพร้าวเนาะค่ะก็เลยใส่ไปพอดีเลยค่ะ ค่ะยกเลยค่ะ ค่ะได้มาแล้วก็พักก่อนนะคะพักให้กะทิเย็นก่อนนะคะให้กะทิเย็นดีก่อนเนาะค่ะ หอมขนาดค่ะใส่ใบเตยลงไปแล้วค่ะหอมขนาดค่ะสูตรนี้นะคะเฮ็ดแบบนี้นะคะเฮ็ดกินได้ค่ะเฮ็ดขายก็ได้นะคะเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้ค่ะแซ่บๆนัวๆค่ะหวานๆค่ะสูตรเด็ดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะรอให้เย็นก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะกะทิของเราค่ะเสร็จแล้วค่ะเอาออกมาแล้วค่ะก็ กำลังจะพร้อมสิใส่แตงไทยเนาะค่ะ ค่ะเฮ็ดไปก็ ถ้าผู้ใดอยาก ได้สีขาวเนาะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมักหวานมัก ข้นส่ำใดก็เพิ่มเอาเนาะค่ะเพิ่มได้ค่ะเพิ่มได้เวลากวนน้ำตาลเวลา ละลายน้ำตาลด้วยเนาะค่ะเพิ่มได้ค่ะ ค่ะสูตรนี่ค่ะ จะตัดเกลือลงไปนำเนาะค่ะ ค่ะ พร้อมสิใส่ แตงเนาะค่ะ เย็นดีแล้วค่ะ เย็นสนิท ก็บ่สนิทปานใดค่ะอุ่นๆ ค่ะพอดีเลยค่ะพอดี พอดีเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะ กะทิแตงไทย ก็เฮ็ดได้แบบนี้แล้วเราก็ไปเข้าตู้เย็นก่อนเนาะค่ะเข้าตู้เย็น เพื่อสิได้กินเย็นๆเนาะค่ะเพื่อสิได้กินเย็นๆนะคะเข้าตู้เย็นค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กะทิแตงไทยนะคะ ไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเดี๋ยวจะขอชิมสัก หน่อย ก่อนนะคะเด้อ นี่ หอมหวาน ค่ะ ขอชิมก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ หอมหวานดีดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปใส่ตู้เย็นค่ะ สุดยอดค่ะ ค่ะ โอ้ย แซ่บหลาย ค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า